ไม่อย่างนั้นนะ อย่ามาพูดเรื่องทุจริตกันอีกนะฮะ เหม็นขี้ฟันครับท่านประธาน ไอ้โจรพวกนี้เนี่ยนะครับไอ้โจรสีกากีเหล่านี้เนี่ย เวลามันได้ปุ๊บมันจะเริ่มได้ใจแล้วมันจะเริ่มขยายวง และมีการจ่ายมีการแบ่งเงินตั้งแต่หัวโต๊ะยันท้ายโต๊ะขบวนการมันใหญ่ขึ้นครับ และพอขบวนการมันใหญ่ขึ้นครับท่านประธานสิ่งที่พวกโจรสีกากีเหล่านี้กลัวที่สุดก็คืออะไรฮะ การที่มีคนใดคนหนึ่งปากโป้งไปบอกไปแฉไปเปิดไปเผย แล้วมันก็จะเริ่มเอากลไกไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ มันจะเริ่มเอาอำนาจหน้าที่ของระดับบังคับบัญชาไปข่มขู่ข้าราชการชั้นผู้น้อย แล้วก็จะข่มขู่ข้าราชการชั้นผู้น้อยว่า ถ้าคุณเปิด ผมจะใช้อำนาจหน้าที่เล่นงานคุณก่อน และที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ตราบใดก็ตามนะเขายังถูกกฎหมายเล่นงานไปด้วยใครจะกล้าเปิด พอไม่กล้าเปิด คราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับการที่ระบบข้าราชการหรือปปช.จะเข้าไปล้วงลูกจัดการทลายทั้งลังมันก็น้อยและสุดท้ายตัวการก็ยังคงอยู่ที่ตายไปที่ถูกจับมีแต่ปลาซิวปลาสร้อย ไม่แตกต่างจากการจับยาเสพติดที่ตัวใหญ่ไม่เคยถูกจับได้และมันก็สร้างขบวนการในการทุจริตเซาะก่อนบ่อนทำลายโกงกินประเทศชาติโกงกินเงินงบประมาณของพี่น้องประชาชนกันต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น กฎหมายฉบับนี้ที่เราขอแก้ไขเราเพิ่มเติมยังไงครับท่านประธาน เราเพิ่มเติมว่า ในกรณีนะครับ ที่ ขาดหลักฐานพยาน หรือมีหลักฐานพยานที่ไม่เพียงพอที่จะเอาผิดกับตัวการ หรือผู้กระทำความผิด ที่เป็นตัวสำคัญ เรา อนุญาตให้มีการ อายัดหรือกันผู้แจ้งเบาะแสเป็นที่เป็นคนแรกเอาไว้เป็นพยานและไม่ต้องถูกดำเนินคดี และมีการปกป้องสิทธิและสวัสดิการต่างๆให้โอกาสคนที่เคยถูกบังคับให้ต้องโกงให้ออกมาเป็นผู้เปิดเผยเพื่อให้ภาครัฐทลายวงจรการโกงทั้งหมดแบบถึงรัง เอาให้มันหมดประเทศเสียที ผมถามจริงๆฮะ ถ้าอยากจะจัดการกับปัญหาทุจริต มันต้องจับแค่ปลาซิวปลาสร้อย หรือมันจะต้องทลายยกลัง ผมว่าสมาชิกแห่งนี้ที่อยู่ภายใต้ห้องประชุมสุริยันแห่งนี้เนี่ย ที่ได้รับเลือกจากประชาชนชาวไทยให้เป็นผู้แทนเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่า เราต้องการทลายขบวนการทุจริตแบบยกลังเอาให้ตั้งแต่ต้น ยันจบ หัวยันหางมันถึงจะแก้ไขปัญหาทุจริตการคอร์รัปชันได้ถ้าปล่อยให้หัว ยังคงลอยนวล จับแต่ปลาซิวปลาสร้อยข้าราชการชั้นผู้น้อยสักพักด้วยความโลภและความกลัวก็จะมีข้าราชการชั้นผู้น้อยตกเป็นเหยื่อไอ้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และนักการเมืองแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นและวงจรการทุจริตของประเทศไทยก็จะอยู่ในวังวนเดิม ดัชนี Corruption Perception Index ที่เราถูกประจานจากทั่วโลกก็แย่เหมือนเดิม ตั้งแต่ยุคก่อนจนผ่านรัฐประหารมาแล้ว โดยมีคนดีมาปกครองประเทศเราจะทำตามสัญญาสุดท้ายดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันก็แย่เหมือนเดิม ผมเลยหวังอย่างยิ่งว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีแนวคิด whistleblower protection หรือการปกป้องผู้ออกมาเปิดเผยการทุจริตในแบบที่นานาอารยประเทศมีผมคิดว่าผู้แทนจากคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เคยศึกษากฎหมายในลักษณะนี้มาโดยตลอด ผมก็แปลกใจว่าในเมื่อท่านมีประสบการณ์ท่านมีเนื้อหาสาระอยู่แล้วทำไมไม่เคยคิดจะเอาหลักการที่สากลประเทศนานาอารยประเทศที่เขามีดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันที่ดี ติดระดับโลก มาบรรจุเป็นกฎหมายในประเทศไทย หรือว่าไอ้คนโกงที่มันตัวใหญ่อย่างนั้นเนี่ย มันใหญ่กว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาและสั่งการคณะกฤษฎีกาได้ ให้ไม่ต้องเอาเรื่อง whistleblower protection หรือการปกป้องผู้ให้เบาะแสการทุจริตมาใส่ไว้ในกฎหมายฉบับนี้ ตอบด้วยนะ ผมต้องการคำตอบ และผมยืนยันท่านตอบได้ท่านตอบ กับสสทั้งหมดเลยเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า whistleblower protection เป็นกลไกที่สำคัญมากที่ประเทศญี่ปุ่นและนานาประเทศใช้จัดการกับขบวนการการทุจริตแบบถึงลูกถึงคนยกลัง ทำไมฮะดังนั้นผมยืนยันครับไม่มีเหตุผลเลย ผมยืนยันสุดท้ายว่าใส่เข้าไปเถอะครับ ในการปกป้องพยานในการปกป้องคนที่ออกมาเปิดเผยการทุจริตคอร์รัปชัน เราเขียนกฎหมายไว้รัดกุมครอบคลุมแล้ว การทุจริตคอร์รัปชันจะได้หมดไปจากสารระบบประเทศไทยสักทีไม่อย่างนั้นนะฮะ ไม่อย่างนั้นนะ อย่ามาพูดเรื่องทุจริตกันอีกนะฮะ เหม็นขี้ฟันครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับ